The matter what matters to you.
ไฟว์ Minute Matter ห้า ข่าวที่น่าสนใจประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ ของสายการบิน China Eastern Airlines ซึ่งมีผู้โดยสารและลูกเรือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ชีวิต ตกที่เมืองอู่โจว อำเภอเถิง มณฑลกวางซี ทางใต้ของจีน โดยการค้นหาคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความยากลำบากในการตามหาผู้โดยสาร เนื่องจากข้อจำกัดสภาพภูมิประเทศ ด้านทีมปฏิบัติการและผู้เชี่ยวชาญยังคงไม่สามารถยืนยันได้ว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เที่ยวบินเที่ยวนี้ร่วงตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างกระทันหัน ข่าวต่อมา ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนี้จากมาตรา สี่สิบสี่ ตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เปิดเผยว่าเขาเตรียมยื่นหนังสือลาออกต่อกระทรวงมหาดไทยในเร็วๆนี้ โดยสื่อหลายแห่งคาดกันว่าอัศวินจะประกาศตัวลงสมัครรับเลือกตั้งให้เป็นผู้ว่ากทมในนามอิสระในช่วงสัปดาห์หน้า ก่อนวันเปิดรับสมัครผู้ว่ากทมที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักข่าวชาวรัสเซีย มิทรี มูราตอฟ บรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ โนวายากาเซตา ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมเปิดประมูลเหรียญรางวัลเพื่อร่วมระดมทุนสนับสนุนผู้ลี้ภัยชาวยูเครน โดยการตัดสินใจในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาเห็นภาพเด็กๆที่ได้รับผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครน และยังมีผู้บริสุทธิ์อีกมากมายที่รอรับการรักษา ก่อนหน้านี้มูราตอฟเคยให้ความเห็นว่าสิ่งที่รัสเซียควรต้องทำทันทีคือหยุดโจมตียูเครน คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ออกหลักเกณฑ์การให้บริการของผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อไม่ให้สนับสนุนหรือส่งเสริมการนำสินทรัพย์ดิจิทัลมาใช้เป็นสื่อกลางชำระค่าสินค้าและบริการนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นไป เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินและระบบเศรษฐกิจของประเทศ ต่อไปคือข่าวร้ายเกี่ยวกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นอีกแล้ว เพราะสมาคมผู้ผลิต ผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่ รวมทั้งสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ ได้ออกประกาศแจ้งราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มเกษตร ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นราคาคละอยู่ที่ฟองละ สามจุดสี่ บาท ซึ่งถือเป็นการขึ้นราคาครั้งที่สามแล้วในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หลังจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ราคาไข่ได้เพิ่มขึ้นเป็น สามจุดสอง บาท